เยอรมนีสลิปเงินเดือนเป็นไงเงินเดือนเท่าไหร่ กลับมาพบกับ Baby Vlog อีกแล้วนะคะ เราเคยทำคลิปคลิปหนึ่งไปแล้วนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับสามีฝรั่งตาย เราจะมาคุยเรื่องเอกสารที่เราเคยบอกไปว่ามีเอกสารสำคัญอะไรบ้าง 4 อย่างนะคะ อย่างที่ 1 ก็คือสลิปเงินเดือน อย่างที่ 2 ก็จะเป็นใบทะเบียนสมรส อย่างที่ 3 ก็จะเป็น statement หรือว่าบัญชีธนาคาร เราจะพูดสิ่งแรก เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับอาชีพและหน้าที่การงานด้วย เราจะให้ดูเป็นตัวอย่างไว้ก่อนว่าลักษณะสลิปเงินเดือนเป็นยังไงนะคะ จ่ายโดยบริษัทดังและก็มั่นคงมากในประเทศเยอรมนี มาดูเอกสารตัวจริงของการได้รับเงินเดือนทำงานเป็นพนักงานนะคะ นี่คือสลิปเงินเดือนตัวจริงของพนักงานคนหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเขียนเป็นภาษาเยอรมันว่านี่คือสลิปเงินเดือนนะคะ ตรงนี้เป็นโลโก้บริษัท ตรงนี้จะเป็นตัวยอดเงินนะคะที่บริษัทโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของพนักงานคนนี้นะคะ นี่คือใบสลิปเงินเดือน Brutto Brutto คือก่อนหักภาษีก่อนหักหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเขาหักอะไรบ้าง Brutto นะคะ Brutto คือ 6,135 ยูโร นี่คือเงินเดือนของคนคนนี้ก่อนหักนะคะ ก่อนหักทุกสิ่งทุกอย่างคือ 6,135 นะคะ นี่คือยอดถ้าเป็นภาษาเยอรมันนะคะ คือ netto netto ก็คือยอดนี้นะคะคือ 4,059 ยูโรนะคะ คิดดูนะคะว่าเขาหักค่อนข้างจะเยอะนะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยนะคะก็คือยอดก่อนหักทุกสิ่งทุกอย่าง 203,000นะคะ ประมาณนะคะ เอาเลขกลมๆ แล้วพอหักแล้วเงินที่เข้าบัญชีธนาคารนะคะ ก็คือเหลือแค่เพียง 150,000 กว่าบาท จาก 203,000 เหลือ 150,000 กว่าบาท หนึ่งเลยนะคะเขาต้องโดนหักภาษีนะคะ เพราะว่าภาษีที่นี่ที่เยอรมันภาษีดุเดือดมากค่ะ ตรงนี้จะเป็นวันเดือนปีของพนักงานที่เข้าทำงานนะคะ เยอรมันเนี่ยแบ่งเป็นสองภาคนะคะ เป็นเยอรมันตะวันตก และเยอรมันตะวันออก เขาจะคำนวณบำนาญเนี่ยเขาจะดูด้วยว่าเศรษฐกิจหรือว่าค่าครองชีพของเยอรมันตะวันออกกับเยอรมันตะวันตก ใช้การคำนวณบำนาญไม่เหมือนกัน รายการที่ถูกหักไปทั้งหมดอยู่ในนี้แล้วค่ะ สิ่งแรกที่เขาหักเลยนะคะ แน่นอนเลยภาษีค่ะ 2. คุณต้องจ่ายค่าประกันสุขภาพ ถ้าคุณมีภรรยาพ่วงอยู่ด้วยก็ต้องจ่ายให้ภรรยาด้วยนะคะ 1. ภาษี 2. ประกัน 3. ต้องมีเสีย ค่าช่วยเหลือโบสถ์ด้วยนะคะ หักค่าช่วยเหลือโบสถ์เนี่ยหักลงไปในนี้ด้วย ยอดสุดท้ายเป็นยอดที่คุณต้องช่วยเหลือสังคมนะคะ มีส่วนร่วมในสังคม เพราะว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในสังคมคนหนึ่ง ทั้งหมดทุกยอดที่พูดมาค่อนข้างจะเยอะนะคะ และทุกๆสิ้นเดือนคุณก็จะได้รับเงินเดือนหลังจากที่หักยอดเหล่านั้นเรียบร้อยแล้ว วันนี้คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปก็ช่วยแชร์ไปด้วย ถ้าอยากให้เราปรับปรุงแก้ไข คลิปยังไง แนะนำเราด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีใครบอกเราเราก็ไม่ทราบว่าเราควรจะทำคอนเทนต์ให้ถูกใจทุกๆคนยังไงดี วันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ